สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยมาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ นี่ป้าอ้อยพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ ป้าอ้อยหรือมา หรือมาต้นเล็กต้นน้อยนี่มันมันเนี่ยมันเลือดมันไม่โตมันก้านเดียวโดโด้เด้ๆอันนี้ชื่ออะไรว่า อันนี้หนุมานคลองเมืองเพื่อนๆเนี่ยซื้อเอฟมาตั้งแต่เด็กนะมันก็มีหัวนะเท่านี้โป้มืออย่างเงี้ยเนาะเนาะลูกมะเขือเล็กๆเนี่ยเอามาให้ดูอันนี้หนุมานคลองเมือง อันนี้ก็คือบอนที่บอกบอนโบราณอะไรอะที่แบ่งให้ใครไปอะที่ใบมันยาวมากเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าชื่ออะไรนี่ดูหัวเห็นปะจ๊ะนี่หัวพอป้าอ้อยแยกนอกไปนะหัวเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ย แล้วเขาก็อยู่แบบเนี้ยมานานนาน ป้าดซะดีมั้งเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยว่าจะเอาเข้ามาป้าดจอมเข้าไหม เข้าทอง <laughs> ไม่รู้นั่นแหละเข้าไปไปในโอ้โหนี่ซ่องเดือนแล้วนะจ๊ะ อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่แยกให้เพื่อนๆไปนี่เอามาให้ดูต้นไหนมันไม่โตอันนี้ อันนี้ไก่แก้วสวรรค์ เนี่ยมันก็ เนี่ยจะเห็นไหมซี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่นี่หัว นี่แหละก็ที่เลือดจากเพื่อนๆที่ปานนี้ก็หัวใหญ่เห็นปะป้าอ้อยมัดป้ายชื่อไว้เดี๋ยวลงเนาะนี่ไก่แก้วสวรรค์เพื่อนๆให้ดูหัว เนี่ยบอนซี่มันที่มันเลี้ยงไม่โตมันยุบหรือป้าอ้อยหรือพอป้าอ้อยยกออกมาจากข้างนอกหมดแล้วตอนนี้อันนี้คืออะไร อันนี้บวรรัตนโกสินทร์นี่ดูหัวเห็นปะเนี่ยหัวเข้ากระใหญ่นะจ๊ะนี่เห็นไหมหัว บวรเป็นบอนเก้านะอ้ายักษ์อยู่อันนี้ก็ต้องเก็บ อันนี้ลาหูอมจันทร์เนี่ย เลือ เลือจากเพื่อนๆเนี่ยแล้วมันก็ไม่สวย มันอยู่ในล้มแล้วมันหู้มันออกแล้วนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันไม่สวยอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปเลี้ยงมันนะยังไงก็ไม่สวย อีกวิธีหนึ่งคือถ้าเพื่อนๆไม่หรือออกมาแล้วป้าจอมมันผ้าชิ้นมันอะไรก็แล้วแต่เพื่อนตัดการเลยตัดการทิ้ง อ้อยเคยทำคลิปให้ดูแล้วเนาะตัดการแล้วเดี๋ยวเขาจะโผล่ขึ้นมาไม่ ใบสวยกว่าเดิมเพื่อนๆอ่าใช่เพราะฉะนั้นการทำบอนซี่เพื่อนๆก็ต้องค่อยๆดูค่อยๆเนี่ยถ้ารูปร่างอย่างเงี้ยเนี่ยโดโดมาอย่างเงี้ยสองเดือนสามเดือนเพื่อนๆไม่ต้องเลี้ยงต้องเอาออกต้องหรือเขาออกเพื่อนๆเนี่ยให้ป่ะหรือเขาออกมาปลูกเขาไม่ หรือจะขยายพันธุ์แบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเนี่ยเนี่ยสองเดือนสามเดือนแล้วเนี่ยเห็นปะเขาก็ลงหัวเอาออกเอาขึ้นจากน้ำเนาะไม่ต้องไปแช่น้ำ ถ้าแช่น้ำมันจะไอ้นี้จะ อะไรเนาะ ถ้าแช่น้ำเรียกบางทีหัวมันจะเน่าเมื่อเมื่อวานที่ป้าอ้อยมาให้เพื่อนๆดูนะหัวเน่ามันก็มีเนาะเพื่อนๆเนาะ เออนั่นแหละก็ลอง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 ดูศึกษา หาความรู้กันไปเรื่อยๆแหละป้าอ้อยก็ไม่ได้มีความรู้อะไรหรอกประสบการณ์ของตัวเองล้วนๆ <laughs> มาทำแค่นี้วันนี้วันนี้จะมาค่ายบอน วันนี้จะมีบอนซี่บอนซี่ประเภทแบบนี้แหละ ยุบแล้วโพยุบแล้วโพ เป็นบอนซี่ชิ้นผ้า ชิ้นผ้าแล้วป้าอ้อยก็ใส่ไว้วันนี้เราจะมีรวมคละเขากันแล้วแต่ใครจะได้ไปอันไหนเลือกเอาก็ตามราคาเนาะ อันไหนที่ราคาเป็นบอนซี่มีหัวมีอะไรมันก็จะต้องแพงหน่อยอืมอันไหนที่ที่แบบว่าผ้าชิ้นแล้วมันขึ้นมาปกติ ยังไม่เคยยุบยังไม่เคยอะไรเพิ่งจะเกิดก็ถูกหน่อยประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะเรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่ง อันนี้มีนามว่าเพชรมณฑลเพื่อนๆเพชรมณฑลต้นนี้ยุบแล้วเพิ่งโผล่นี่ใครที่เคยซื้อป้าอ้อยเมื่อรุ่นสามเดือนสี่เดือนที่แล้วเพชรมณฑลจะมีเป็นรุ่นๆเลยเนาะนี่เพชรมณฑลต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีหัวนะจ๊ะ มีหัวนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทยุบแล้วเพิ่งโผล่ ทำไมป้าอ้อยจำได้จำได้ที่ทำไมจำไม่ได้ก็ได้ค่ายไม่ได้ก็ไปไหวอีกหลอกหนึ่ง เออป้าอ้อยมีหลอกของป้าอ้อยแยกไว้แล้วพอได้มันยุบแล้วมันโผล่มันก็ยู่ล็อกไข่ล็อกมันนั่นแหละอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพชรมณฑล ใครยังไม่มีสะสมอ้าวเอาไปนี่เอาไปไล่แดดหน่อยซี่จะแป๊ดกว่านี้นะจ๊ะ อันนี้มันอ่ะทำไมกระแป้งกูไกลใช่วะเดี๋ยวก่อนเพื่อนๆขยับ หน่อยพอดีเปลี่ยนน้ำท่ายน้ำด้วย บอนซี่ไข่แช่น้ำรองน้ำอะอาทิตย์หนึ่งก็ท่ายนะจ๊ะ ถ้ามีเวลาก็ท่ายถ้าไม่มีเวลาไม่ต้องท่ายจ้ะอันนี้ลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้ต้นนี้ใครจะรับ เนี่ยใบแข็งๆด้านๆด่างๆอย่างเงี้ยเอาแปดสิบบาทพอเพื่อนๆมีสองต้นนะหนึ่งต้นสองต้น เนี่ยมันจะแดงๆเนี่ยลูกไม้นะแปดสิบบาท ใบหน้าๆกลมๆแดงๆแป๊ดๆแดงอย่างเดียวเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยกระดูกอย่างนี้แหละเออ แปดสิบบาทมีสองต้น กระถางหกนิ้วจะบอกว่าไม้มีหัวนะจ๊ะ นี่ไม้มีหัวเนาะนี่จำไม่ได้ว่ายุบหรือเปล่าอันเนี้ยลูกไม้ ต่อไป อันนี้ ได้มาในนามไก่แก้วชาวลิตเพื่อนๆเป็นบอนชิ้นผ้านะจ๊ะ บอนชิ้นผ้าเออไก่แก้วชาวลิตเนาะต้นนี้ได้มาในนามนี้นะจ๊ะไก่แก้วชาวลิต ป้อยรับเข้ามาน่าจะเป็นชิ้นผ้าอยู่แล้ว ไก่แก้วชาวลิตต้นนี้ป้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ เขาบอกอากาศ อาจารย์อะไรล่ะชาวลิตไก่แก้วชาวลิตถูกปะวะ มันจะถูกไม่ผิดหรอกจ้ะนี่เนาะเออเนี่ยแหละหนึ่งร้อยบาทเพื่อนๆหนึ่งร้อย กระทั่งหกนิ้ว อันนี้เจ้าคุณพระคลังอันนี้คือต้นแม่เพื่อนๆเนี่ยต้นแม่ อันนี้ลูกนี่มีซ่องต้นเป็นบอนหัว นะจ๊ะเมื่อป้าอ้อยจะป้าจอมหรือไงไม่รู้หรอกลืมแต่ว่าอยู่ในด้วยกันนะถ้าเกิดนะอันนี้ก็เป็นจอมถ้าเกิดไม่ได้ป้าจอมก็คือต้นแม่แล้วก็ลูกโผล่มา เออดินมันทับขี้เกียจแวกดูเปลี่ยนกระถางหน่อยเชยอยู่ในกระถางซี่นิ้วอันนี้คือเจ้าคุณพระคลังเพื่อนๆเจ้าคุณพระคลัง ไอเนี้ยมีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทพอนี้คือใส่แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็น เป็นที่ป้าอ้อยป้าจอมไว้หรือว่าเป็นแม่แล้วก็ลูกมันโผล่เนาะเพื่อนๆเนาะอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่ข้อซ่องร้อยห้าสิบบาท เจ้าคุณพระคลัง สองร้อยห้าสิบบอนเก้านะจ๊ะยูตัดเทวดาประจำเส้าเรือนเพื่อนๆเจ้าคุณพระคลังเนี่ยกัดซี่ซ้วยขนาดนี้แล้วเนาะ เจ้าคุณพระคลัง ต่อไปอันนี้ไก่ทองเพื่อนๆรู้จักปะจระเข้อะเออ ไม่ใช่เออไอที่ป้าจระเข้อะนี่ไก่ทองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาท ไก่ทอง หนึ่งร้อยบาท ไก่ทองอันนี้ก็มีหัวนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ซี่มันอาจจะไม่สดเพราะว่าเออมันอยู่ในล้ม <laughs> อยู่ในล้มไอ้ต้นอะไรเรื่องปียธรนะเพื่อนๆจ้านั่นแหละไปยกมันออกมา อันนี้ ไก่ทองประเสริฐเพื่อนๆ ปอยจะบอกว่าเนี้ยต้นแม่นะยุบแล้วพึ่งโพ่นะจ๊ะไก่ทองประเสริฐเนี่ยมีหนึ่งมีซ่องมีซ่ามีซี่มีห้าเนี่ยมันเป็นบอนหัวนะจ๊ะอ่าให้ดูเนี่ย เนี่ยถ้าใครจะรับเนี่ยบอนหัวปออ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนี่ยมีห้าต้นเลยแล้วเพื่อนๆไปเลี้ยงต้อยเอาเองเนาะไก่ทองประเสริฐ มันยุบแล้วมันเพิ่งโพ่จ้ะป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบ ไก่ทองประเสริฐนะจ๊ะไก่ทองประเสริฐใครที่ยังไม่มีนี่เขายุบก็บอกแล้วอะตอนแรกคอมอ้อยเลี้ยงอยู่ต้นเดียวพอยุบแล้วมันพาลูกพาเต้ามาเนี่ยลูกค้าจะบอกแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะว่าบอนป้าอ้อย พอยุบแล้วใช่ไหมว่าเลยพอโผล่มาโอ้โหมันมากันเต็มเลยเต็มพิกัด <laughs> อันนี้อะไรเศร้านครชัยซี่เพื่อนๆเศร้านครชัยซี่นี่ได้มาในนามนี้มันป้ายดังๆป้ายน้อยเดียวดังน้อยเดียวเพื่อนๆใครรับได้บ้างหนึ่งร้อยบาทเศร้านครชัยซี่ ได้มาในนามนี้นะจ๊ะ ไม่รู้เหมือนกัน เอฟมาเหมือนกัน เอฟแปดสิบบาทค่ายหนึ่งร้อยอ่ะเพื่อนๆคิดแค่นี้แหละเอาอะไรมากมายเนาะเออก็ดูสั้นละรูปมันนั่นแหละ เศร้านครชัยซี่ต่อไปอาทิตย์อุทัยอันนี้มีซ่องต้นเมื่อป้าอ้อยจะป้าจอมไว้อันเนี้ยป้าอ้อยจำได้มีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทอาทิตย์อุทัยบอลซ้วยนะจ๊ะบอลมีแข้งตั้งแต่เกิดนะเพื่อนๆอันนี้ได้ไปก็ได้หัวไปด้วยนะพอป้าอ้อยป้าจอมเอออันนี้จำได้ซ่องร้อยบาทอาทิตย์อุทัย ต่อไปชายชนชายชนมีหัวมีลูกนะจ๊ะนี่ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆมีหัวมีลูกนี่มีลูกมีลูกหนึ่งต้นมีต้นแม่ให้ปะจ๊ะนี่ ข้อที่ซ่องร้อยบาทชายชน จดก่อนตะก้อนบอลเทปนะจ๊ะชายชนตอนนี้ก็เทปจ้ะ ซ่องร้อยบาทนี่ ใครยังไม่มีปลายขนาดนี้เพื่อนๆจ้าแล้วแต่ เนี่ยปลายดุปลายเดือดโอ๊ยดินล้วงนี่ซ่องร้อยบาทนี่นะจ๊ะ ชายชน ต่อไป อันนี้อืมเท้าพันตาเพื่อนๆเท้าพันตามีลูก บอนมีหัวบอนมีลูกมีลูกติดเท้าพันตาบอนมีหัวบอนมีลูกนะจ๊ะอ้อยข้อที่สองร้อยบาทอันนี้เท้าเท้าพันตาฟอร์มกอเพื่อนๆ สองร้อยบาทจ้ะฟอร์มกอนะ ต่อไปอันนี้ อันนี้ลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้ต้นนี้นี่เห็นปะ เนี่ย อุ้ยสวยด้วยนะจ๊ะ ลูกไม้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาทลูกไม้มีหู้ป่ะ มันเป็นลูกของพวกตระกูลยักษ์ไอ้นี่อะไรนะการุณลาดนะป้าอ้อยซื้อมาจากพวกป้าคนนั้นแหละที่ป้าอ้อยเคยเอายักษ์การุณลาดมานั่นแหละจ้ะ เขาก็จะมีบอนประมาณเนี้ย เขาก็จะผสมแต่เนี่ยแหละโดยมากจะมียักษ์การุณลาดป้าอ้อยเคี่ยนลูกไม้นะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ เอาไปเลี้ยงซ้วยๆชิวๆเนี่ยเดี๋ยวแก้มามันมีหู้บ้างไม่รู้นะแต่แม้มันมีหู้ เออ ต่อไป โอ้โหอันนี้สิสวย อันนี้พญาค้อมได้มาพญาค้อมเพื่อนๆแต่เออไม่รู้อะแต่ใบ นี่เพื่อนๆใบแข้งใบหน้า อย่างนี้เลย แล้วดูใต้ใบเนี่ยเห็นปะ นี่ มันเป็นอย่างเงี้ยเออแต่เขาเคี่ยมาพญาค้อมใครไม่คิดมาก เอาไปเลี้ยงเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบอนมีหัวนะจ๊ะอันนี้ยุบพึ่งโพนะ ยุบพึ่งโพนะจ๊ะ เดี๋ยว มันเอ็นเอเอ็นเอตั้งให้ตรงก่อนมันเอ็นห้าเสี้ยงจ้ะ ห้าแซงพูดผิด พญาค้อม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ได้มาในนามพญาค้อมอาจจะเป็นค้อมแดงก็ได้มันมีค้อมแดงค้อมดำนะ หนึ่งร้อยห้าสิบอุ้ยแต่อันนี้สวยจริงใบแข้งใบหน้าจ้ะเพื่อนๆ ทรงใบก็สวย นี่ให้ดูทรงใบเพื่อนๆเห็นชัดไหมเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอาไป ต่อไป อันนี้ชื่ออะไรว่า อ๋ออันนี้ไก่ด่างทองมณีเพื่อนๆอึ๊บ เอาด่างจริงนะจ๊ะนี่ไก่ด่างทองมณีเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ไก่ด่างทองมณีด่างทุกใบ มีใบนี้ไม่ด่างนอกนั้นด่างหมด ไก่ด่างทองมณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไก่ด่าง ทองมณี หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ใครยังไม่มีเอาไปสะสมกระถางหกนิ้ว เพื่อๆไปตั้งช่วยได้โอ้ยใบไม้เกิดมากระด้างนะจ๊ะนี่ให้มาจะไก่ด่างทองมณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปหัวใจมังกร อันนี้ใส่แม่พันธุ์หัวใจมังกรต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยหกสิบบาทใส่แม่พันธุ์เพื่อนใบยิกกัดหมดแล้วคือแบบ อืมสวยจัดประหลัดบอกซ่องร้อยหกสิบจ้ะหัวใจมังกรต้นนี้ ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยหกสิบใส่แม่พันธุ์เนาะ คือใบเขาใหญ่แล้วนะจ๊ะนี่ให้ดูใบเขากัดอย่างนี้แล้วแข้งแล้วใบเริ่มยับย่นงิกหัวเกยกันแล้วนี่เห็นปะจ๊ะนี่เนาะ เออมันไม่ใช่ต้นอ่อนละละอ่อนเด้อ สองร้อยหกสิบ อันนี้เป่าบุญจิ้นเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูหูกอ่ะ อ๋ออันนี้สักกะ สักกะนิมิตเพื่อนๆสักกะนิมิตใส่แม่พันธุ์อันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท สักกะนิมิตหนึ่งร้อยห้าสิบบาท น่าจะยุบแล้วก็โผล่อันนี้แดดลอยฝนลอยนะจ๊ะไปยกมา ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนั้นมันต้นใหญ่อยู่นะ สักกะนิมิต ตอนนั้นใหญ่สูงเออก็เลี้ยงไปพอยุบมามันโผล่เท่านี้แล้วมันอยู่แดดลอยฝนลอยจ้ะ อึ๊บ อ้าวอันนี้ก็ยุบพึ่งโพ วังทองใครยังไม่มีวังทองเพื่อนๆนี่ ให้ดูให้ดูวังทองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท วังทอง หนึ่งร้อยบาท ยุบพึ่งโพหรือยังไงไม่รู้ละแต่เนี้ยเออมันสวยก็เลยเอามานี่เห็นปะจ๊ะ เห็นไหม ใบใหญ่นะให้ดูสินี่กับมือป้าอ้อยหนึ่งร้อยบาท ต่อไปเกาะเกต เกาะเกตเพื่อนๆเกาะเกตต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เอามันด่างเนาะเพื่อนๆมันด่างสวยอันนี้น้าไม้เขาสวย ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบจะ เกาะเกต สวยจริงสวยจังนะจ๊ะนี่มันมีด่างเรื่องด่างข้าวนะนี่เอาให้ดูนี่มันมีเรื่องมันมีข้าว เกาะเกตหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต่อไป โอ้อันนี้มันฮองเฮานะอันนี้ฮองเฮาหัว ไม่ใช่นะเนี่ยมันนาคลาสโอ้มันฮองเฮาฮองเฮาเพื่อนๆ เนี่ยเห็นปะเห็นกอไหมเห็นลูกไหม หัวข้อปะอ้อยแล้วมันยุบแล้วมันก็โผล่ขึ้นมานี่อันนี้เมนี่ลูกเห็นปะจ๊ะเพื่อนๆปะอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาท เพื่อนๆก็ไปเลี้ยงตั้งเอาเอง เนาะ สองร้อยบาท ห้องเฮาสองร้อย พร้อมหัวและลูก ห้างยาวเฟี้ยวนี่เห็นปะจ๊ะนี่ห้องเฮาดูห้าง ยาวยิกงิก บอกให้ดูบอกให้ดู อันนี้คือไก่ราชาสวรรค์เพื่อนๆ กอนะเพื่อนๆเนี่ยกอน้อยๆอย่างนี้แหละเออต้นเนี่ยอ่าการทูบ มีซ่องหรือซ้ำต้นไก่ราชาสวรรค์นะจ๊ะเพื่อนๆกระดูกข้าวเนาะนี่ไก่ราชาสวรรค์ ใครจะรับอันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทมันฟอร์มกอจะ ไก่ราชาสวรรค์ มันมากัดอะไรกันจ้า อันนี้นะนี้นะจ๊ะกระดูกข้าวเนาะฟอร์มกอจ้ากระทั่งหกนิ้วสองร้อยบาทเพื่อน ตังซ้วยอึ๊บ อันนี้คือยักษ์ตีชฎาเพื่อนๆยักษ์ตีชฎานี้อันนี้มัน มันจะเป็นหัวข้องป้าอ้อยนะเนี่ย จำไม่ผิดนะ ยักษ์ตีชฎาต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อย ไม่ได้อะป้าอ้อยข้อสองร้อยเพื่อนๆยักษ์ตีชฎา คำ ป้าอ้อยว่ามันมีหัวมันยุบแล้วเพิ่งโผล่นะอันเนี้ย หรือป้าอ้อยแยกนอกมาจำไม่ได้แต่ข้อสองร้อยยักษ์ตีชฎานะเพื่อนๆกัตตี้ขนาดนี้แล้วด้วยนี่เพื่อนๆดูซะก่อน ยักษ์ตีชฎาสองร้อยบาทจะต้นนี้เนาะ สองร้อย เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเนี่ยเรื่องราวดีๆมีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนสนใจของป้าอ้อยก็ทักหาป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะเห็นไหมมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนี่วันนี้เป็นบอนที่ยุบบ้าง แดดร้อยฝนร้อยป้าอ้อยก็ไปเก็บรวมๆเอามาแล้วก็ที่เพื่อนๆไม่ไม่ไม่เอฟแต่แรกเลี้ยงมาโตใบแข็งแรงก็สวย เพื่อนๆสามารถรับไปก็ตั้งข้างนอกได้ไม่ต้องมีตู้จะบอนป้าอ้อยแล้วก็อย่าลืมเนี่ยที่เป็นต้นเดียวๆเพื่อนๆเลี้ยงไม่โตไม่ต้องไปแค้นมันหรอก เอามาปลูกไม้เปลี่ยนดินไม้ซึ่งฤดูกาลแล้วจ้ะเพื่อนๆช่วงนี้เขาก็จะยุบกันเนี่ยเห็นปะเนี่ยบอนใบยาวๆเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ป้าอ้อยก็เลยเดี๋ยวจะเอามาตัด อาจจะพาหัวขยายพันธุ์เลยหรือยังไงป้าอ้อยก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเนาะแต่ก็เนี่ยต้องรื้อมารื้อมาเพื่อปลูกเขาใหม่ ถ้าไม่ปลูกใหม่เรายกออกจากน้ำแล้วก็ตั้งไว้รดน้ำเช้าเย็นให้เข้ายุบแล้วก็แตกกอใหม่นะจ๊ะพอแตกกอใหม่ก็จะเป็นเหมือนห่องเห่าแบบเนี้ยแบบเนี้ย เออไอแม่ก็เกิดก่อนไอลูกก็ตามตูดมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ดินก็ไม่ได้เปลี่ยนได้แต่เติมมาให้เฉยๆนะจ๊ะไม่ได้เปลี่ยนดิน เลยไม่รู้หัวใหญ่หัวเล็กหรอกแต่รู้ว่าลูกดกอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเกินเข้ามาเอง ไม่ได้ทำอะไรเลยเอาดินไส้มาแล้วก็มาค่ายเพื่อนๆนี่แหละ <laughs> ข้างล่างก็ดินเก่า <laughs> ไม่ยากขยับป้าอ้อยจะไม่ค่อยขยับกลัวเหี่ยว อ่านะจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้เนาะ ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณขอบคุณเพื่อนเก่าที่น่ารักทุกคนขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเหมือนกันนะจ๊ะ สุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการเนาะวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า